พี่น้องได้ส่ำนี้ล่ะเก็บมาพอกินเนาะจ้ะเนาะ แต่หน่วยสุกคักๆเขาก็สิแตกพี่หยีพะยาจังซี่ล่ะพี่น้อง ก็สิแตกแบบนี้ล่ะเนาะ น่ากินพี่น้อง มันหวานหวานเนาะเราสิแกะให้เบิ่งเนาะจ้ะ พี่น้องแดงๆ น่ากินเนาะจ้ะเนาะ มันสิหวานก็รุ่นแรกเนาะจ้ะ ลูกเดือนี่บ่มีดอกเนาะจ้ะเนาะก็สิเป็นหน่วยเอาโลดเนาะจ้ะ เป็นลูกเป็นหน่วยเอาโลดเนาะก็สิบ่มีดอกเนาะจ้ะเนาะ เป็นผลไม้ที่แปลกมากๆบ่มีดอกก่อนเนาะจ้ะ ฟิกกี้รุ่นสองเนาะจ้ะทุกคน เห็นบ่ รุ่นสองก็สิหน่วยบ่ใหญ่ปานใดเนาะจะหน่วยน้อยๆเนาะจ้ะ เดี๋ยวจะให้ดารารับเชิญมาอีกแล้วมื้อนี้ ดารารับเชิญมาซิมให้เบิ่งเนาะจ้ะ มันหล่นบักอย่างหลายนึงพี่แว่นกวด กวดโอ้ขาคือขาวแท้ขาขาวเชีย ขาขาวเหมือนนางสาวไทยแท้ล่ะ ฮะ
อยาก
ขาขาวคือนางสาวไทยแท้
ถ่ายวิดีโอ
เฮ้อ ให้วิดีโออันบักฟิกกี้พี่น้องฝนตกลมพัด บ่แน่มันหล่นเสียดายเสียดายเสียดาย แก้วมังกรน้องเพิ่นให้มาปลูกเนาะจ้ะเนาะมาซ้ำไว้นี่ แก้วมังกร <laughs> อันนี้เป็นต้นลูกหม่อน ลูกหม่อน ก็ต้นกล้วย นี่ก็เป็นต้นกล้วยเนาะจ้ะ มาปลูกทั่วทิพย์ทั่วแดนแล้วพี่น้องโลนก็พอได้กินอยู่จ้ะนะหน่วยหนึ่ง
นี่เป็นฟิกกี้รุ่นที่สองอ่ะ
รุ่นสองรุ่นสอง
รุ่นสอง
ไหนดู แกะให้ดูสิแกะให้ดูก่อนดิ
ก็ลูกเล็กๆนะแต่ว่ามันหวาน
โอ้ยยุ่งกับกัด
เห็นไหม
ให้ใกล้ๆเนี่ย ให้เพิ่นฟ้าวกิน โอ้ยให้เห็นไกลๆดีๆนะเอ้าอย่าเอาลูกไม้กินซะ ดาราก็หิวหิว <laughs> ดาราก็หิวข้าวแลงแล้ว
หวาน
<laughs> ยุงก็กัด ดาราหิวแล้วบ่ได้ใส่สเปรย์ กินใหญ่เลยปะเนี่ยเอาการรีวิวนะนี่ลูกหนึ่งพี่น้อง ลูกหนึ่งอันนี้แกะให้ดูดีๆเนี่ยพี่แว่นแกะให้เบิ่งดีๆได้ไหมล่ะ เด็ดเด็ดโลดเด็ดโลด แกะเป็นบ่แกะให้เบิ่งต้องแกะอีกฝั่งนึงอ่ะ
ฉันชอบทำแบบนี้อ่ะ
ฉันชอบทำแบบนี้ก่อนละโอ้ยใช่ไหมเออ
เห็นไหม
ดูซื่อๆดิล่ะดูนิ่งๆ
อืม
กินซะหิวอะไรก็ได้
อืมมันก็หวาน อืม
กินไงเลยอ่ะ
อร่อย
ลูกเล็กๆนี่ลูกหนึ่งเพื่อนนี่ลูกหนึ่งเดี๋ยวฉันเก็บ
ไหน
เอา โอ้ยมีกี่ลูกเนี่ยสองใช่ไหมโอ้ยลูกนี่มันเสียบ้างนี่ อ่ะ น้ำไม้ไผ่ เอาน้ำไม้ไผ่มันหล่นลงมาอย่างนี้ มีอีกสองหน่วยพี่น้อง
ไหน
นี่พี่แว่นนี่ เก็บเลย สองลูกไหม
ที่ไหน ยังนี่ยัง
ยังเหรอ โอเค ยุงกัดกับห้องกับไห้พี่น้องนี่เด้ นี่เด้หน่วยหนึ่ง
ไหน
ไม่เห็นน่ะ นี่หน่วยหนึ่งเพื่อน
ไหน เนี่ย
เพื่อนเห็นหุงดอก ซีตากับซีตาซื่อๆนี่แหละ <laughs> ยุงกัดพี่น้องเพราะเนี่ยมันโลนแต่เสียดายเสียดาย ยุงกับกัดข่อยคือกัด
ไหน ที่ไหน
นี่ ข้างนอกรั้วนี่
เนี่ย
ระวังลวดหนามเด้ เห็นไหม โดนลวดหนามแล้วมั้ง พี่น้องยุงหลายยามมื้อแลง อันนั้นลูกหนึ่งเพื่อนนั่นแหละ อาปากสวอลดลงปากกันเด้อดารา <laughs> ดารารับเชิญ น้องหนีแล้วพี่แว่นดารารับเชิญสู่ยุงบ่ไหวดารารับเชิญเปิดอาลาดเลยพี่น้องโอ้ยยุงหลายอีหลียามมื้อแลง พี่น้องลูกหนึ่ง พี่แว่นบ่สู้ดอกเรื่องยุงเนี่ยหนีอย่างเดียว มันหน่วยหน่อยๆเนาะพี่น้องเนาะ ยุงหลายอีหลีเด้อจ้ะอันนั้นยุง คักอีหลีเด้อจ้ะ ยุงหลายหลายยามมื้อแลงสิ เห็นบ่จ้ะสองหน่วยนี่ ดกอยู่ มันหล่นเบิดพี่น้องบ่ได้มาเก็บเพราะฝนมันตกเนาะจ้ะเนาะ สิบ่ได้จักหน่วยเลยเด้อพี่น้องเอ้ยบ่ได้เอาขากล้องมาเด้อ อันดาราก็หนีกันไปเด้อเดี๋ยวนี้ นายดารารับเชิญนี่ก็ได้รับเชิญก็รับเชิญอีหลีเด้อพี่น้อง ไปแล้ว บ๊ายบายแล้วปะนะ รับเชิญอีหลีตัวพี่แว่นก็ได้ มา แซ่บกว่ากันเด้อจ้ะ รุ่นสองนี่แซ่บกว่ารุ่นแรกเนาะ มันสิรสชาติเข้มข้นกว่ากันเนาะจ้ะเนาะ มันหลวงมันโลนไปเบิดแล้วพี่น้องเอ้ยปะนะ เน่าเน่า หน่อยหน่อยเบิ่งมันโลนนะพี่น้อง กองกันเอเล่อยู่ จ้ะลูกหนึ่งโอ้ย สูงเกิน นี่ เห็นไหมจ้ะ นี่พี่น้องสองหน่วย ไปเก็บจังไดล่ะบ่า โอ้ยยุงกับกัดพอยุง มันนี่ยังบ่สุกดีแล้วจ้ะเอาไว้ซะก่อน